สวัสดีครับ ห่างหายกันไปเกือบ 1 สัปดาห์ในที่สุด Apple ก็ปล่อย iOS 14.6 Beta 3 มาให้อัปเดตให้ทดสอบกันต่อแล้วครับ พร้อมเพิ่มฟีเจอร์คุณสมบัติต่างๆที่น่าใช้ยิ่งขึ้น เพื่อนๆสามารถดูรีวิวได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ การอัปเดตเป็น Beta 3 นี้เทียบกับ Beta 2 จะเป็นยังไง จะเร็วขึ้นจะประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้นหรือเปล่า หรือสูบแบตเตอรี่หนักกว่าเดิม เราไปทดสอบแล้วไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.6 Beta 3 บน iPhone 12 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นนิดเดียวครับ ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ผลลัพธ์ยังทำได้ดี เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ก็ดีขึ้นเล็กน้อยเช่นเดียวกันครับ ผลการทดสอบความเร็วยังอยู่ในระดับที่น่าพอใจ แล้วแบตเตอรี่จะดีกว่าเดิมได้อีกหรือไม่ หรือจะมีพลิกล็อกอีก เราไปทดสอบไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับสำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone 12 Pro Max ใช้จอแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 12 Pro Max ปรากฏว่า iOS 14.6 Beta 3 ทำได้ดีขึ้นอีกครับ ประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น โดยใช้ไป 2% เหลือ 98% ดีกว่า Beta 2 ที่ใช้ไป 3% เหลือ 97% เท่ากับ Beta แรก ในขณะที่ iOS 14.5 ซดเป็นปอบดูดไปถึง 8% เหลือ 92% ผลลัพธ์ใน Beta ใหม่ล่าสุดนี้น่าพอใจสุดๆเลยครับ การอัปเดตเป็น iOS 14.6 Beta 3 บน iPhone 12 Pro Max ความเร็วดีขึ้น ประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้และติดตั้ง Beta เอาไว้ ไปต่อไม่ต้องรอแล้วครับ จัดไป สัปดาห์หน้าเรามาดูกันครับ ว่าจะมีเบต้าสุดท้าย Release Candidate หรือจะมีเบต้า 4 มาแทน มาเมื่อไหร่ เพื่อนๆสามารถติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ